ครับ ผมว่าเลขผมกับเลขพ่อขุน ผมว่ามันแน่นอนอยู่เด้
ครับ
เอามาเชียร์ แต่ผมเฮ็ดมานี่ งวดนี้เป็นงวดที่ 240 เลย
โอ้
ครับ ผมว่าเลขนี่ต้องติดทุกงวด บ่มีพลาดส่วนต่อไป
สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก้ามาเชียร์เด้อครับพี่น้อง บรรยากาศช่วงเช้าๆ ครับพี่น้องเนาะ อากาศเย็นสบายครับผม เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็ตกหนักอยู่ครับผม ทางไชยวานอุดรครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้เด้อครับผม มีทีเด็ดเลขเด่น แล้วก็ชุดประกบเม็ดเดียวมาฝากพี่น้อง FC ครับผม ครับ ก็ต้องขอเกริ่นก่อนหน้านี้เด้อครับผม พ่อเพิ่นอยู่โซ่พิสัยครับพี่น้องครับ เพิ่นโทรมาหาเก้ามาเชียร์สองสามมื้อแล้วครับผม เพิ่นอยากให้เก้ามาเชียร์นี่ตามเลขพ่อขุนที่เป็นแบบเลขสูตรสามตัวครับผม โทษทีครับผม เลขสามสูตรครับ ที่พี่น้อง FC ได้เห็นนั่นแหละครับผม ครับ ก็คือพ่อ FC หรือว่าเซียนพ่อโซ่พิสัยนี่แหละครับพี่น้องเนาะ เพิ่นโทรมาบอกให้เก้ามาเชียร์ตามพ่อขุน ให้อยากได้สูตรแบบเลขสามสูตรคือเก่าครับผม เก้ามาเชียร์ก็เลยขอพ่อขุนมาลงให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งครับ เพราะว่าเพิ่นจะเอาไปวิเคราะห์เลขนำครับพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มีเลขเด่นที่ว่าเข้าดีครับผม ลางเทื่อก็วินกันมาครับผม ครับ เดี๋ยวพี่น้อง FC ไปเบิ่งข้อมูลสถิตินำกันกับพ่อเด้อครับผม จากโซ่พิสัยครับพี่น้องเนาะ ครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อ เก้ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อโซ่พิสัยเด้อครับผม ไปฟังนำกันครับพี่น้อง เลขเด่นของเพิ่นครับ เป็นเลขเด่นห้าตัวครับผม แต่ว่าจะวินกันอยู่ในนี้ก็มีมาตัวหนึ่งสองตัวแยกกันไปบนล่างก็มีครับผม เอาเป็นข้อมูลเด้อครับพี่น้อง เป็นข้อมูลในการวิเคราะห์ตัวเลขไปนำกันครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าเก้ามาเชียร์ก็จะมีเสียงสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนเด้อครับผม ให้พี่น้องที่ได้เบิ่งไปนำกันครับ ว่าข้อมูลของพ่อนี่น่าสนใจส่ำใดครับพี่น้องเนาะ ครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้อง เอาไปฟังข้อมูลบางช่วงบางตอนกับสูตรของพ่อครับพี่น้องเนาะ เอาตั้งแต่ปีใหม่มาเลยครับผม ครับ พี่น้องซี่ก็จดไปนำก็ได้เด้อครับผม จดไปนำก็ได้ครับพี่น้องเนาะ ว่าเลขเด่นห้าตัวของเพิ่นนี่ วินกันมางวดใดแน่ หรือว่ามาบนมาล่าง ทิศทางตัวเลขเป็นจั่งใดครับผม ครับ แล้วก็มาสรุปตอนสุดท้ายนี่ครับผม ก็คือเพิ่นก็เอาไปเทียบชนกับพ่อขุนสายสี่ครับพี่น้องเนาะ เป็นเลขสามสูตรของพ่อขุนสายสี่ที่เก้ามาเชียร์ได้ลงไปครับ ไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อกันเลยครับ
ปีใหม่นี่ได้ตัวใดครับพ่อ 2
047
0
89
04789
ครับมันออก209บน51ล่าง
แม่น
แล้วงวดต่อมานี่003เลขผมมันสิซ้ำกันคือกันนี่
ครับผม
000379
0
อันนี้มันออก
7 9
กับมันออก779 กับ 23
7 7 9 2 3
ครับงวดต่อมานี่03447
03447
ครับมันออก700กับ51บ่ถืองวด
700 51
ครับงวดต่อมานี่00037
00037
ครับออก377กับ50 อันนี้ผมก็ว่าบ่ถือ
50
งวดต่อมานี่03479
03479
ครับมันออก9ออก894กับ54อันนี้ถือกันถือเรียกบน
วินในนี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ แล้วงวดต่อมานี่03367
03367
ครับมันออก563กับ32นี่ก็ถือ63
32
ครับงวดต่อมานี่15889
15889
ครับมันออก687กับ36อันนี้บ่ถือ
36เขาตะเด่นเนาะพ่อ
ครับ วันนี้งวดต่อมานี่15568
15568
ครับออก277กับ85อันนี้ถือ85
อ๋อนี่คือ85
ครับเพราะว่าหาทำกันเป็นตัวเด่น
ครับผม
งวดต่อมานี่03469
03469
ครับออก388กับ06ถือกลางเคลื่อน
38806เข้าล่าง
ครับ วันนี้งวดนี้งวดสิมานี่
งวดที่นี่ครับผมเอา
24568
24568
ครับ ลองเขียนไว้ลองเบิ่งไปจักหลายๆงวดสักคนน้องค่อยเอาให้พี่น้องเขาเบิ่งก็ได้
2568
เพราะว่าอันนี้
งวดนี้เบิ่งงวดนี้ก็ได้ดีกว่า
ครับก็แล้วแต่ท่าน
โอ้ยพอเป็นทันเลยบ่
ครับครับ
ก็มาเชียร์ก็ได้แล้ว
ผมอยู่ตำบลบัวตูม
พ่ออยู่ไสนี่สุรินทร์บ่
บ่แล้วอำเภอโซ่พิสัยนี่นะ
โอ้พ่ออยู่หนองคาย
ครับ บึงกาฬ
พ่ออยู่บึงกาฬ
ครับ
ตัวพิสัยนี่ขึ้นบึงกาฬนะพ่อ
ครับครับโซ่พิสัยขึ้นบึงกาฬ
ครับ พ่อเป็นผู้ที่ว่า ให้ตามเอกพ่อคุณใช้4 3สูตรครับผม
ครับครับ
เอามาเทียบที่สูตรก่อนป่ะพ่อ
ครับ ผมว่าเลขผมกับเลขพ่อขุน ผมว่ามันแน่นอนอยู่เด้
ครับ
ผมมาเชียร์ แต่ผมเฮ็ดมานี่ งวดนี้เป็นงวดที่ 240 เลย
โอ้
ครับ ผมว่าเลขนี่ต้องติดทุกงวด บ่มีพลาดส่วนเอาไว้ แต่ว่าบางเทื่อมันก็เขาประกบกัน บางเทื่อมันก็บ่เข้าประกบนะ ก็ติดอยู่ตามที่ท่านเห็นนั่นแหละ
พอเห็นเลขพ่อขุนสามสูตรแล้วเล็งไว้ยังไงพ่อนี่
ก็ปรากฏว่ามันถืกกันอยู่นี่ มันสิถืกสาม ถืก 56 เลขพ่อขุนคือของผมอะ
แต่วินนี่ก็เป็น 56
ครับ ครับ เอา 56 เลยแหละที่เป็นตัวเด่น
ครับ 56 ตัวเด่น
ครับ
ลองเบิ่งแล้วก่อนเนาะ เลข
ครับ ครับ ลองเบิ่ง
ห้าตัวนี่ วินกัน ถ้าบ่วินกันเขาจะเด่น เพราะว่าพ่อบ่มักนำปานใด เพราะว่าบ่เข้าครับผม ถือว่าหลุด
ครับ
2 4 5 6 8
ครับ งวดนี้ 2 4 5 6 8
เอา ขอบพระคุณเด้อพ่อ
ครับ ครับ ครับ
ครับพ่อ อยู่ดีมีแฮงครับพ่อ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับ
เนี่ยครับพี่น้องครับผม มีเสียงสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนครับพี่น้องเนาะ มีเสียงสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนเด้อครับผม ก็มาเชียร์กันเลย เอาให้พี่น้องที่ได้เบิ่งข้อมูลสถิตินำกันกับเพิ่นครับ นี่ครับพี่น้อง งวดนี้ เลขพ่อโซ่พิสัยครับผม ครับ เด่นบนล่าง 2 4 5 6 8 ครับผม วินกันในนี่ก็มีครับพี่น้องเนาะ ตามที่พี่น้องเอฟซีได้ฟังไปนำกันกับเก่ามาเชียร์ 2 4 5 6 8 ครับ เพิ่นกะว่าในคลิปแล้วครับผมว่าชนกับเลขพ่อขุนได้คู่เดียวครับพี่น้องเนาะ 65 65 คู่เดียวบนล่างเด้อครับพี่น้อง บนล่าง พิจารณาเบิ่งหรือว่าพี่น้องที่จะวินเลขเพิ่นในนี่ก็ได้ หรือว่าเอาจะไปประกอบกับอีกหลายๆ เซียนก็ได้ครับผม แต่ว่าพ่อก็จะเอาไปชนกับพ่อขุนครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับผม 65 ตัวเดียวครับ เอา ท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยรวยเงินไปนำกันครับ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ